สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้ก็ตรงๆเลยครับ จากนักขาย B2B Enterprise นะครับ ถึงนักขายตรงมืออาชีพ แล้วก็มือสมัครเล่นนะครับ ทำไมนะครับ นักขายตรงถึงประสบความสำเร็จแตกต่างกันนะครับ แล้วก็วิธีการดำเนินงานนะที่มันสอดคล้องกันนะ เอาไปปรับใช้กับทักษะการขายหรือการบริหารทีมขายได้ครับ และที่สำคัญคือครับทำไมคนยังมีอคติอยู่นะครับ เกี่ยวกับนักธุรกิจขายตรงนะ อันนี้ก็จะมองจาก opinion นะครับ หรือว่า มุมมองภาพรวมนะ ความเห็นจากนักขาย B2B Enterprise กับผู้ประกอบการนะครับ ระดับเบื้องต้นนะครับ ว่าเขามองกันยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องของการขายตรงเนี่ยที่หยิบมาพูดวันนี้เพราะว่าเรื่องเครื่องกรองอากาศครับ ตอนนี้มันฉ่ำจริงๆ แล้วก็ตาม Facebook หลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีทั้งเรื่องรีวิว มันมีเรื่องของตัวของธุรกิจอยู่แล้วอะครับที่มันแอบแฝงนะครับ ไม่ว่าจะขายขายแบบตรงๆนะหรือว่าขายอ้อม แต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นขายตรงเท่าไหร่อะมันจะเป็นขายอ้อมขึ้นมาละ ก็คือจะมาจากการรีวิวตัวสเปคตัวของเรื่องอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วมันมีบางเพจไงที่ผมติดตามอย่างพวกเพจทำบ้านเนี่ยต้องบอกว่า เป็นการขิงครับ ขิงก็คือว่าโอเคเครื่องไอ้ที่เราขายของฉันเนี่ยมัน the best มันดีที่สุดแล้วนะ อ่านเข้าไปก็โอ้โหแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะมันเป็นการขายที่ไม่ได้ มีความจริงใจแล้วนะ มันมีเรื่องของการบลัฟกันอย่างเงี้ย มันมีเรื่องของอคติอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมก็เลยมองว่าเลยหยิบมาพูดนะ เพราะว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้นักขายตรงบางท่านเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าเรื่องเครื่องกรองอากาศเนี่ยมันเกี่ยวยังไงนะ ก็ลองเข้าไปดูโปรไฟล์นะครับของนักขายตรงหลายๆท่านเนี่ย ผมก็พอจะอ่านสำนวนเนี่ยพอจะเดาออกละ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นในเชิงของ เรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ดูแลเรื่องโภชนาการได้อย่างเงี้ย แล้วก็ในโพสต์ของ Facebook ส่วนตัวของคนส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมเห็นในแวดวงเนี่ย ก็จะไม่สุขภาพก็เรื่องของอากาศอะไรเงี้ย เรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็น โอกาสที่เขาสามารถที่จะขายได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะพูดสรุปรวมๆว่าเออมันมีวิวัฒนาการนะครับหลายๆอย่าง แล้วก็อยากจะให้คำแนะนำด้วยนะว่าทำยังไงด้วยนะ ถึงจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับ อันดับแรกครับคือธุรกิจเครือข่ายหรือว่าขายตรงเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ ให้มองว่าถ้าทำงานบริษัทอ่ะก็คือเซลล์เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณทำขายตรงอย่างแรกเลยเนี่ยคุณก็จะต้องไปสมัครก่อนนะครับ เหมือนไปสมัครงานดูสังกัด ก็มีสังกัดเยอะมากครับ ทั้งของไทยและของต่างประเทศของอเมริกาของนอกอะไรมีหมด สินค้าเนี่ยก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยขายตรงมันจะวนๆอยู่กับสุขภาพนะครับ เรื่องอาหารเสริมนะหรือหรือว่าเป็นออกกำลังกายครับกับพวกฮาร์ดแวร์นะ ถ้าอย่างขายตรงเบอร์ใหญ่เขาก็จะมีพวกเครื่องกรองอากาศเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นสินค้าที่มันสามารถซื้อซ้ำๆได้เรื่อยๆ อันนี้คือกุญแจของเรื่องขายตรงนะ คือมันซื้อซ้ำได้เรื่อยๆ มันทำให้มียอดสม่ำเสมอ มันเหมือนกับขายประกันเนี่ยก็คล้ายๆกันนะ คือขายประกันเนี่ยต้องต่อเขาเรียกว่าเป็นรายปีนะครับใช่ไหมเบี้ยประกันเนี่ยนักขายประกันก็คือจะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้น ทีนี้เริ่มมาเนี่ยเราขายตรงเราก็จะต้องแบบเน้นขายเน้นหาแบบลูกค้าถ้าเอาตรงๆเลยก็คือคนมาซื้อกินซื้อใช้เราครับ แล้วเราก็จะได้เรื่องของคอมมิชชั่นเนี่ยณตรงนั้นถูกไหมอันนี้ก็จะชัดเจนนะครับ ทีนี้อย่างที่สองเนี่ยอย่างคล้ายๆกับระบบของบริษัทขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าขายตรงเนี่ยแล้วคุณขายอย่างเดียวเนี่ยเก็บค่าคอมเนาะสมมติว่าคุณขายเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศเครื่องละ สามสี่ หมื่นใช่ปะค่าคอมอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ได้เครื่องแล้วแบบ เจ็ดแปดพันหรือหมื่นหนึ่งเลยนะครับขายสิบเครื่องคุณก็ได้เป็นเกือบแสนนะแต่ว่าปัญหาสำคัญเลยคือคุณต้องหาลูกค้าคนเดียวเนี่ยแหละครับมันเหมือนเซลล์ที่แบบหรือคุณเปิดบริษัทมาแล้วคุณวิ่งคนเดียวอ่ะมันเหนื่อยนะครับมันจะต้องหาลูกค้าไปเรื่อยๆจนแบบศักยภาพของเราเนี่ยมันก็จะขายง่ายๆช่วงแรกมันก็จะเป็นคนรู้จัก connection เนี่ยซึ่งถ้าคุณแบบอันนี้แหละครับจุดแตกต่างของนักขายตรงช่วงเริ่มต้นนะถ้าแต้มบุญคุณไม่ถึงเนี่ยอย่างเช่นคุณไม่ได้มี connection เป็นเพื่อนมีตังหรือว่ารู้จักคนมากมายเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยว่ายากมากนะครับเพราะว่าคุณไม่มี connection ก็เลยจำเป็นครับที่ต้องสร้างเครือข่ายขึ้นมาเนี่ยแหละครับถ้าเกิดขายตรงเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าขายตรงคือเราอะขายอยู่คนเดียวเลย เจอ connection เจอคนรู้จักหรือว่าเราน่าเชื่อถือหรือเราดังอะก็ได้เปรียบนะครับแต่แต้มบุญก็ต้องหมดอยู่แล้วครับสักวันหนึ่งครับก็ต้องสร้างทีมขายขึ้นมานั่นเองครับถ้าเป็นบริษัทก็คือจ้างพนักงานขายที่จะดีก็คือมี connection ติดไม้ติดมือมาด้วยหลักการสำคัญก็คือขายตรงที่ต้องสร้างเครือข่ายเนี่ยคือการจับนะครับคนที่ดูแล้วทรงดีคนที่เชื่อมั่นในแผนธุรกิจแล้วก็ควรจะเป็นคนที่มีเกรดอ่ะอันนี้ผมพูดเลยนะถ้าจะขายตรงยุคนี้ให้ประสบความสำเร็จไวเนี่ยคุณควรจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือประมาณนึงโดยที่พรรคพวกคุณเนี่ยคนรู้จักหรือว่าคนที่มีแววอ่ะก็ควรจะเป็นคนมีศักยภาพใช้คำนี้มี connection แล้วก็บรรดาหมู่เพื่อนคนรู้จักของคนที่คุณไปเขาเรียกสปอนเซอร์นะครับไปชวนจะเข้าทีมจะมาแบบ recruit อ่ะก็ควรจะมี connection ในนั้นด้วยนะอันนี้ก็จะเห็นว่าคล้ายกับระบบบริษัทคือถ้าเราจะเลือกเซลล์อ่ะเราก็ต้องการคนมีประสบการณ์หรือว่าคนที่รู้จักฐานลูกค้านะครับอยู่แล้วคนที่เรียกว่าเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยเห็นไหมทีเนี้ยคุณเริ่มที่จะเขาเรียกว่าหา downline นะครับเนี่ยมันจะเป็นคำพวก network ขายตรงนะมี downline ก็คือเหมือนเรามี sales team ขึ้นมาแล้วนะครับก็แบ่งตามลำดับขั้นเนาะ sales manager ก็คือ upline นะครับถ้าเป็นขายตรงก็คือตัวเราที่ต้องไปสอน downline ต้องพา downline มาอบรมสินค้าอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันทำงานแบบ B2B Enterprise เลยฝึกสินค้าฝึกการ present ฝึกการตอบข้อโต้แย้งสาธิตสินค้าพวกเนี้ยอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่านักขายที่ลองไปขายตรงดูคุณจะได้ step แบบสไตล์อเมริกันพวกเนี้ยคือมันก็จะสอน skill ชีวิตเราเยอะนะ อันนี้ผมก็เคยทำนะครับ ตอนที่จบใหม่ๆเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเออเฮ้ยการฝึกพนักงานขายเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียก process นะครับ ก็คือฝึกสินค้าก่อนนะครับ ฝึกเรื่องของการทำความเข้าใจลูกค้า ลูกค้าที่มีทรงอ่ะที่ตรงความต้องการเราอย่างเงี้ย อย่างถ้าขายเครื่องกรองอากาศเครื่องละสี่ห้าหมื่นเนี่ย มันก็ต้องเป็นไงครับ ก็บ้านที่มีสมาชิกอ่ะแล้วมีตังค์อ่ะเห็นไหมมันก็คอยคัดบ้านที่แบบดูมีฐานะอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นคนที่อายุประมาณ Gen Y ขึ้นไปอย่างเงี้ยซีเรียสเรื่องสุขภาพนะครับ หรือว่ามีลูกยังเล็กมีคนแก่มีอะไรเงี้ย คือมันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็ทักษะ present เนี่ยจะเห็นว่ายุคใหม่ๆ มันไม่ใช่แค่โอ้โหไปเคาะประตูตามบ้านนะแล้วก็แบบหลับหูหลับตา present เนี่ยแต่ว่าจะเป็นเน้นการขายในเชิงแบบที่ปรึกษาอย่างเงี้ยจะเห็นชัดเลยก็คือสุขภาพ ส่วนใหญ่เนี่ยนักขายตรงก็จะต้องแบบไปเข้ายิมอะไรแบบเต็มพิกัดก่อนนะครับ เพื่อให้น่าเชื่อถือแล้วก็ดูดีจริงๆอ่ะ before after อันนี้บอกเลยว่าคนที่ไปทำเครือข่ายแล้วทำพวกสายอาหารเสริมนะ ถ้าเมื่อก่อน before คุณตัวอ้วนน้ำหนักเป็นร้อยเนี่ย แล้ว after คุณแบบโอ้โหฟิตซิกแพคเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสสร้างความน่าเชื่อถือจากเขาเรียก personal เนาะจากตัวเองอะ personal branding เนี่ยคือดีมากๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยพอได้กินได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาก็คืออ่ะฉันเนี่ยเคยอ้วนร้อยกิโลมาก่อน ตอนนี้ฉันเจ็ดสิบฉันฟิตซิกแพคฉันสามารถให้คำแนะนำคุณได้เลยว่าจะต้องแบบปรับจิตใจยังไงลดอาหารปรับอาหารยังไงกินอาหารเสริมอะไร แล้วก็สามารถขายได้ละเห็นไหมอันเนี้ยก็คือเรื่อง consultative selling แบบ basic เลยนะครับ คือทำตัวเองให้มันเก่งจริงก่อนให้มันน่าเชื่อถือจริงอย่างเงี้ย อันเนี้ยนักขาย B2B ก็ต้องทำนะครับ ก็คือสามารถเข้าใจสินค้าจริง เข้าใจโจทย์ รู้ว่าไอ้ตัวที่เราขายมันตอบโจทย์เรื่องอะไร ลองนึกถึงพวกขายซอฟต์แวร์ คุณต้องลองใช้ด้วยตัวเองก่อน คุณต้องลองใช้ทุกฟีเจอร์ให้มันครบก่อน ทีเนี้ยมันเวลาไปคุยกับลูกค้ามันจะรู้เลยว่าเฮ้ยลูกค้าเจ้าเนี้ยมันขาดเรื่องนี้อ่ะเรา present เรื่องนี้ลูกค้าเจ้านี้ขาดเรื่องนั้นคุณก็ present เรื่องนั้นเห็นไหมมันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นมันเฉียบคมขึ้นนะครับ ก็เป็นแนว consult ใช่ไหมก็ทำให้ลูกค้าหรือว่าคนที่เราไปชวนเนี่ยไปเป็นลูกค้าหรือจะมาเป็น downline เนี่ยเขาเชื่อถือมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้ใช้สินค้านะครับ แล้วถ้าเราเชื่อมั่นว่าสินค้ามันดีเนี่ยอย่างขายตรงหลาย ๆ ที่สินค้าก็ดีนะครับ อย่างพวกสินสินค้าระดับโลกผมก็ใช้นะบริษัทอเมริกันเนี่ยคือมันก็ใช้ดีจริง ๆ นะครับ เพราะว่าราคามันก็พรีเมียมนะก็ปกติครับ ถ้าผมเนี่ยเป็นผู้บริโภคที่ตรงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยของมันแพงมันก็มักจะนะ ส่วนใหญ่มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมจ่ายแพงนะ ทีเนี้ยก็จะเห็นแล้วว่าเออเฮ้ยมันเหมือนการสร้างทีมเซลล์ ถ้าเป็นขายตรงก็เขาเรียกสร้าง downline downline ก็เหมือนทีมเซลล์ที่มี connection ติดไม้ติดมือ ตัวคุณเองเป็น upline ก็ต้องน่าเชื่อถือขึ้นมานะครับ เหมือนกัน B2B Enterprise จะมีทีมเซลล์ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย ตัวบริษัทก็ต้องน่าเชื่อถือต้องโตขึ้นนะครับ หรือว่าเรื่องของตัวสวัสดิการเรื่องของระบบการขายหรือตัวสินค้าเนี่ยมันตอบโจทย์ตลาดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้โอกาสที่เซลล์หน้าใหม่ๆ ที่เราแบบประกาศสมัครงานเขาก็มาสมัครงานร่วมทีมเรามากขึ้น ของเราดีเนี่ยศักยภาพในการขยายตลาดก็มากขึ้นนะครับ ทีเนี้ยขายตรงเนี่ยจะเห็นว่า เนี่ยคือภาพรวมที่คล้ายๆกับการทำธุรกิจเลยก็ว่าได้นะ มันก็คือการสร้างเครือข่ายการที่คุณเนี่ยจากการเป็น top sales เป็นเซลล์เป็น top sales แล้วก็คุณจะต้องรวยขึ้นกับธุรกิจเครือข่าย คุณก็ต้องมี downline นะครับ ตัวคุณเป็น upline ต้องสถาปนาตัวเองเป็นเขาเรียกเจ้าของบริษัท ทีนี้จะเห็นว่าเออเฮ้ยคุณเวลาไปฟังขายตรงเนี่ยมันจะมียศขึ้นมาแล้ว อย่างเรื่องยศเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีตั้งแต่ระดับเพชรระดับพลอย ระดับมรกตอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้พูดมันก็เหมือนตัว sales manager เริ่มต้นนะครับ ไปเป็น sales director vice president of sales senior vice president จนถึงขั้น ซี อี โอ มันก็คือการสร้างบริษัทที่คุณไม่ต้องผลิตสินค้าถูกไหมคุณไม่ต้องทำการตลาดเท่าไหร่ แต่คุณต้องใช้ตัวเองเนี่ยแหละในการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กร ถามว่า success ในการทำธุรกิจแบบ network เครือข่ายอ่ะมันยั่งยืนนะ อันนี้พูดตรงๆ ใช้เวลาบอกเลยนะครับ ความจริงที่นักขายตรงมือสมัครเล่นเนี่ยเขาไม่บอกแล้วก็ชวนแบบซี้ซั้วที่คนเกลียดเนี่ยแหละ อันนี้ก็คือแก่นแท้ว่าทำไมคนไม่ชอบ คือความจริงมันต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้เวลาในการสร้างองค์กร แล้วก็แต้มบุญครับ คุณอาจจะไปฟังแบบเครือข่าย แล้วก็เออบางคนเขาบอกทำมาไม่นาน success เร็วอย่างเงี้ย ต้องดูดีๆนะว่าเฮ้ยไอหมอเนี่ย background มันเป็นยังไง แต้มบุญมันสูงไหม คือสมัยยุคผมเนี่ยมันมีองค์กรหนึ่งนะที่แบบเป็นขายตรงเนี่ยแหละ ก็จะเป็นเน้นคนรุ่นใหม่ที่แบบผมก็สงสัยมากว่าเฮ้ยไอคนที่เป็นระดับอะไรนะทับทิมมรกตอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งคือเป็นลูกบ้านรวยอะ่ะแล้วลูกบ้านรวยเนี่ยเฮ้ยมาทำขายตรงทำไมวะ ก็รู้สึกอึ้งว่าโหแล้วเขาก็บอกเลยนะว่าทำเนี่ย success เร็วมากก็คือผมก็ไม่รู้เรื่องไงมันเด็กอะ่ะคืออันนี้เด็กถ้าฟังอยู่ก็ดีนะ คือทำได้ยังไงนะครับ ปรากฏว่าไปเช็คไปเช็คมาเนี่ย คือแต้มบุญมันสูงอยู่แล้วอะคือบ้านแม่งมีตังค์เนี่ยแล้วจะขยับยศอะมันง่ายมากยศก็คือว่าคือคนในเครือข่ายหรือว่าอาจจะเป็นคนที่บ้านอะหรือตัวเองอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ชวนมาเนี่ยเขามีตังค์อยู่แล้วครับในการที่จะแบบซื้อไอ้พวกเครื่องที่มันทำแต้มได้สูงๆอ่ะพอยอดในทีมมันโตใช่ปะมันเขาเรียกว่ามันจะผ่านเกณฑ์นะคือมันเหมือนระบบเซลล์ในองค์กรอ่ะคือถ้าทีมเราทำตัวตัวเลขได้แบบ แล้วมันทะลุเพดานขึ้นมาเนี่ยเลเวลเราก็จะ up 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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยมันจะเห็นเลยว่าว้าวมาก แต่ว่าคนตาสีตาสาชาวบ้านตาดำๆหรือเด็กนักศึกษาหรือคนจบใหม่ที่แบบโปรไฟล์อะไรไม่ได้ดีเลิศอ่ะบอกเลยว่ายากมากนะครับ อันนี้คือความจริงข้อที่หนึ่งที่มันไม่มีใครบอกคุณแน่นอนครับ แต่ผมก็จะบอกความจริงครับว่า ก็ทำไงอ่ะถ้าแต้มบุญคุณไม่สูง คุณก็ต้องใช้เวลาให้มันนานกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับนะทีเนี้ยอันนี้คือภาพชัดเรื่องแรกเลยครับ ที่ คนเข้าไปส่วนใหญ่มันเห็นภาพแบบความสำเร็จแบบโดยเฉพาะคนที่แบบโอ้โหดูดีมากๆเนี่ยพอมีความหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำเข้าจริงๆอ่ะกลายเป็นเรื่องยากนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายเลยนะครับเขาก็จะแบบโอ้โหถอดใจแล้วก็อาจจะเกลียดธุรกิจนี้ไปเลยนะอันนี้ต้องระวังนะเรื่องของการสร้างโปรไฟล์หรือว่าแต้มบุญเนี่ยมันคือความจริงนะครับทีเนี้ย เรื่องของเซลล์องค์กรก็แน่นอนครับก็ต้องใช้เวลาเหมือนเหมือนกันนะแล้วก็ตัวองค์กรจะจ่ายเงินเดือนเยอะไม่เยอะมันก็ต้องดูที่ว่าองค์กรทำอะไรรวยไหมนะครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งอย่างเงี้ยนะทีนี้ขายตรงเนี่ยพอเราทราบเรื่องแรกแล้วที่คนแบบรู้สึกว่าอยากจะถอยเนี่ยหนึ่งก็คือความจริงเรื่องของการใช้เวลาสร้างเครือข่ายนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนั่นเองนะครับบอกเลยว่าถ้าโปรไฟล์คุณดีเนี่ยอันนี้สรุปอีกรอบหนึ่งก็ก็จะไปได้ง่ายกว่านะครับแต่ก็อยู่ที่นิสัยคุณด้วยนะว่าคุณน่าเชื่อถือหรือเปล่าคือข้อดีของคนโปรไฟล์ดีแต้มบุญสูงอะยิ่งถ้าน่าเชื่อถืออยู่แล้วเนี่ย เวลาไปคุยกับพรรคพวกเนี่ยมันคุยง่ายมันน่าเชื่อถืออย่างเช่นถ้าคุณเป็นหมอเนี่ยแล้วคุณก็โอเคนะคุณดูดีอ่ะแล้วการศึกษาคุณโอเคพรรคพวกคุณจะเป็นใครอ่ะก็เพื่อนที่เรียนเก่งใช่ป่ะอาจจะไม่ได้เป็นหมอด้วยกันก็ได้แต่เพื่อนคุณจบมาเป็นวิศวะเป็นผู้บริหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยจบเมืองนอกเมืองนอกแต่คุณเป็นหมออ่ะคุณไปคุยกับพรรคพวกเพื่อนคุณอ่ะเขาก็เชื่อคุณอยู่แล้วอะครับโอกาสที่เขาจะซื้อตามคุณเหมือนขายประกันเลยขายประกันเนี่ยหลักการคล้ายกันเลยอย่างพรรคพวกกลุ่มผมเนี่ยจะเน้นซื้อประกันกับคนที่เป็นเขาเรียกนักการเงิน อย่างเพื่อนผมมันจบบัญชีจุฬามาเออมันเก่งดิแล้วเวลามันคำนวณอะไรให้ผมอะแม่งโคตรเทพผสมภาษีอะไรคือมันผมก็ต้องซื้อกับคนแบบเนี้ยเพราะว่าผมทำธุรกิจเห็นไหมฮะว่าเฮ้ยเพื่อนจุฬาเนี่ยไปทำขายประกันเห็นไหมเครือข่ายพรรคพวกเพื่อนผมเนี่ยก็นักธุรกิจกันหมดอะหรืออาชีพที่แม่งระดับสูงส่งเป็นหมอบ้างเป็นนู่นเป็นนี่ไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยเลยโตได้ไวมากกับขายประกันเพราะฉะนั้นความจริงของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละคือเรื่องของ มันต้องมีแต้มบุญนะครับแล้วก็ connection รอบตัวเนี่ยโคตรสำคัญนะครับ มันยากตรงที่ว่าถ้าคุณเนี่ย no name มาก็ยากจริงๆยุคนี้บอกเลยว่าถ้ายิ่งเป็นขายตรงแบบเบอร์ดังๆเนี่ยยาก นะครับแต่ถ้าคุณจะหวังเอารวยแบบเป็นเพชรเหมือนเหมือนคนอื่นนะคุณต้องแบบไปสร้างเครือข่ายทีนี้ พอที่สำคัญนะอันนี้จะบอกเทคนิคแหละถ้าเกิดว่านักเครือข่ายนักขายตรงฟังด้วยนะครับ คือไอ้เรื่องการขยับวิทยาฐานะหรือว่าการปีนกำแพงในเรื่องการไปหา connection ที่รวยขึ้นอันนี้ผมผมว่าเลยนะเพราะว่าเพื่อนผมทำขายตรงเอาที่ว่ารู้จักเอาในเพื่อนใน Facebook เนี่ยมี ตำแหน่งไม่ขยับบางคนสิบปีสิบห้าปีอ่ะเท่าเดิมหรือไม่ได้มากขึ้นหรือมันเป็นแค่รายได้แบบรายได้เสริมมันไม่ได้แบบเป็นความฝันเป็นเพชรอะไรอย่างที่เขาต้องการแล้วอ่ะเพชรนี่คุณก็ลองไปศึกษาดูนะมันคือการแบบภายใต้ downline อ่ะมันคือมีสังกัดมีทีมมีมันเหมือนมีโค้ชเซลล์อะไรอยู่ในทีมคุณเยอะๆอ่ะแล้วคุณแม่งก็กินหัวคิวเขาอ่ะเออโดยที่คุณก็จะเป็นเขาเรียกเจ้าลัทธิเจ้าเจ้าของบริษัทอะไรก็ว่าไปภาพมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะคุณเป็น ซี อี โอ แล้วอ่ะใช่ไหมเพชรคือกูเป็น ซี อี โอ แล้วเวลาแต่ก็ต้องทำงานนะครับไม่งั้นไอ้ ตำแหน่ง Vice President หรือว่าแม้แต่ sales manager หรือกระทั่งเซลล์ตัวเล็กสุดอ่ะ คุณแม่งไม่ทำหาอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ดิคุณก็ต้องไปคอยสปอนเซอร์คอยให้กำลังใจคอยไปเช็คเรื่องของระบบทีมเพราะว่าเดี๋ยว manager ใต้คุณอ่ะเขาก็จะแบบเอาข้อมูลมาให้คุณปรึกษาตลอดนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณแม่งแบบเกษียณตัวเองไม่ใช่อันนี้ก็คือความจริงที่สองที่แบบ นักเครือข่ายเขาไม่ได้พูดนะครับมันคือกิจการครับถ้าเกิดว่าไอ้เพชรไม่ทำหาอะไรเลยอ่ะองค์กรแม่งตายนะครับคือรากฝอยอ่ะพอแม่งไม่ทำรากแก้วรากหญ้าแม่งตายต้นแม่งก็ตายใบไม้ข้างบนตายห่าหมดอันนี้นี่คือความจริงอย่างที่สองที่นักขายตรงไม่บอกนะครับมันก็เลยเป็นธุรกิจที่แบบเหมือนทำบริษัทจริงๆนะมันไม่ได้แบบเฮ้ยกูทำเสร็จกูเกษียณกูสบายไม่ใช่อันนี้นักขายตรงเบสิกส่วนใหญ่แม่งมาท่าเนี้ยแล้วยิ่งวันเนี้ยคือมันมี เอ ไอ มี Google น่ะความจริงก็คือมันเป็นแบบเนี้ยคนก็เลยไม่ชอบ เพราะว่าคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่มึงพูดแล้วอะนะอันนี้คือทูตอย่างที่สองของขายตรงนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องแบบเหมือนกิจการก็เหมือนกันน่ะถ้า sales manager ซี อี โอ เนี่ยเอาเอาแบบ ซี อี โอ บริษัทมหาชนน่ะไม่ทำหาอะไรเลยแบบก็นั่งปันผลไปวันๆงานไม่ทำขายของไม่ขายเมื่อก่อนโคตรขยันเดี๋ยวนี้กู exit กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ก็ตรงไปตรงมาครับบริษัทมันก็ค่อยๆแย่ลงเห็นไหมสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทระดับโลกหลายที่ที่มันแบบไม่ปรับตัวไม่ทำอะไรก็ตายนะครับธุรกิจทายาทไม่ปรับตัวก็ตายเหมือนกันถึงบอกว่าขายตรงกับงานองค์กรน่ะคล้ายกันเปียบเลยนะครับต่อมาอย่างที่สามครับคือเรื่องความไม่จริงใจนะอันนี้ที่ทำให้ fail แบบเห็นๆเลยครับไม่จริงใจตรงไหนก็คือว่า ตัวของธุรกิจเนี่ยมัน มันต้องแบบพอเวลาพูดตรงๆเนี่ยนักขายตรงก็จะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาว่ากูแม่งขายตรง ก็เลยจะเป็นแนวแนวโปรไฟล์โดยเฉพาะออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่า โอกาสที่เพื่อนจะกดไลค์กดอะไรอ่ะมึงมึงจะเห็นเลยว่าแม่งน้อยลง คนแม่งหมั่นไส้นะครับมันจะเป็นเรื่องของไม่กี่มุมนะอันนี้นักขายตรงที่แบบว่า คือไม่ค่อยน่าเชื่อถือ หรือว่าดูแล้วไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะหนึ่งคือการขี้อวดอันนี้ต้องระวังนะครับอวดไลฟ์สไตล์ดีๆคือเข้าใจแหละอวดมันต้องมีศิลปะนะเดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันว่าแม่งโพสยังไงให้มันดูแบบดูไม่น่าอวดอะอวดแบบไม่อวดอะเออพูดยากเหมือนกันนะเรื่องนี้เป็นศิลปะ อวดเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็จะอวดตรงๆแล้วก็แม่งบัฟบัฟคนทำงานประจำว่าแบบโอ้โหเนี่ยไม่ได้อิสรภาพทางการเงินไอ้คำเนี้ยนะครับหรือว่าเนี่ยถ้าเกิดทำลูกจ้างแม่งไม่มีทางได้แบบมาเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกอะไรเงี้ยหรอกจริงๆเที่ยวเมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นคนพนักงานออฟฟิศอ่ะเขาก็มีแผนเก็บตังค์เขาก็ได้ไปทุกปีอ่ะขายตรงโอเคคุณอาจจะแบบเออมันมีโปรแกรมเยอะขึ้นมาหน่อยเพราะว่าขายตรงเขาก็มีโปรแกรมให้จริงๆถ้าทำยอดได้นะครับคือมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะนะทีเนี้ยคุณเริ่มไปบัฟคนรอบข้างแล้วว่าเฮ้ยมึงทำงานประจำเนี่ยมึงเลยได้เท่านี้มีแต่คนหมั่นไส้ใครจะไปเอามึงมันจะมีแบบว่าคนมาแบบโอ้กูอยากเป็นอย่างมึงมีแต่มันน้อยครับแต่คนส่วนใหญ่ที่มีศักยภาพอ่ะเขาเห็นสภาพเนี้ยเขาก็ไม่อยากทำละเพราะว่าเขาเห็นนิสัยคุณแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นักขายตรงก็จะไปตายที่ออนไลน์ครับไปตายที่โซเชียล ทำให้มันมีทรงหน่อยมันควรจะเป็นแบบให้ความรู้ให้คำปรึกษาแล้วก็แบบการทำ activity กิจกรรมแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นดาบสองคมอย่างเช่นโดยเฉพาะสายสุขภาพเนี่ย คือบางคนก็บอกว่าเพราะอาหารเสริมตัวเนี้ยเพราะว่าสารทดแทนอาหารนู่นนี่นั่นนู่นแต่ลับหลังมึงเนี่ยยิมชิบหายเลยนะครับคือผมก็รู้ดิก็กูเห็นมึงทุกวันน่ะยิมซะจนแบบโหแบบมึงก็คือยิมแบบที่มันเป็น basic ตำราโดยที่มันไม่ต้องกินในของพวกเนี้ย นะมันก็อยู่แล้วอะแล้วไอ้เรื่องของอาหารเสริมอะมันเป็นอะไรที่แบบมันต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ภาพ บางทีมันอาจจะมาจากวินัยในการกินกับการออกกำลังกายของคุณด้วยซ้ำนะครับอันนี้บอกเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้กินอาหารเสริมแบบนั้นเนี่ยผมเลยรู้ดีนะเพราะว่าคือผมยิมมันคือเรื่องวินัยนะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงว่ะแล้วทีนี้เนี่ย นักขายตรงอ่ะก็ต้อง เวลา present เนี่ย ควรจะให้มันมีศิลปะเหมือนกันนะครับเช่นไอ้เรื่องออกกำลังเนี่ยหุ่นดีได้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าเฮ้ยเพราะว่าวินัยในการคุมอาหารด้วยเข้ายิมด้วยอาหารเสริมมันก็คือเสริมส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ความจริงใจว่านะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่ขยับวิทยาฐานะหรือว่าเลื่อน Network Connection ไม่ได้เพราะว่า ในรอบตัวเองเนี่ย ไม่มีทรงด้วยครับอันนี้ก็คือว่าอย่างเช่นเรารู้ดีว่าคนจะทำเบี้ยประกันสูงๆได้หรือว่า downline ตัวเทพเนี่ยมันต้องเป็นคนรวยอะสมมตินะเป็นคนมีศักยภาพแต่ตัวคุณเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องทฤษฎีการเข้าสังคมคนกลุ่มเนี้ยคืออย่างแม้แต่เซลล์ B2B Enterprise เนี่ยถามว่าทำไมต้องไปตีกอล์ฟทำไมต้องแบบไปเรียนวิชา เอ็ม บี เอ อย่างเงี้ยมันคือการขยับแบบ ตอนจุดยืนส้นตีนตัวเองเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นนักผมเห็นมานะเอาเป็นว่าในสถาบันผมเนี่ยนักขายตรงนักเครือข่ายขั้นเทพเนี่ยหรือว่ามือขายประกันอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยนะครับ เอ็ม ดี อาร์ ที อย่างเงี้ยเขาก็เรียนหรือว่าลงทุนกับตัวเองเพื่อซื้อ connection เพื่อยกตัวเองให้แบบเป็นระดับสูงขึ้นคุณต้องลงทุนครับสรุปคือมันก็คล้ายๆกับเป็นคนทำงานมืออาชีพอ่ะอยากเจ๋งอยากเป็นผู้บริหารอยากอยู่องค์กรใหญ่อ่ะก็ต้องไปเรียนเพิ่มต้อง upskill เพิ่ม reskill อะไรก็ว่าไปแต่ถ้านักขายตรงแบบเชื่อมั่นอย่างเดียวว่าเนี่ยทำแต่ขายตรงทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันยากครับที่จะก้าวไปสู่ connection ที่ดีขึ้นนะอันนี้บอกเลยนะก็จะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่ทำให้นักขายตรงเนี่ยไปไม่ถึงเพชรสักทีเพราะว่าไม่ลงทุนกับตัวเองครับแล้วก็ไม่สามารถหา connection ใหม่ๆได้อีกหรือว่า downline เนี่ยมันก็เป็นคนหน้าเดิมๆที่แบบ connection ก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะคือการที่คุณจะมาเอาเด็กแบบ เอ็ม บี เอ ตัวท็อปมาเป็น downline คุณน่ะตัวคุณน่ะต้องน่าเชื่อถือแบบสุดๆนะครับไอ้เรื่องน่าเชื่อถือไม่ต้องพูดถึงนะมันก็เป็นเรื่องเงินเรื่องตังเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอันนี้ผมว่าเจ้าสำนัก Network เครือข่ายก็ดีอยู่แล้ว หรือถ้าเซลล์ B2B คุณอยากมีชีวิตที่ดีทำไงคุณก็ดูเจ้านายคุณดูเจ้าของบริษัทเฮ้ยเขารวยเปล่าลูกพี่คุณรวยไหมขับรถอะไรมา คือถ้าบริษัทมันดีอ่ะส่วนใหญ่ชีวิตมันก็ดีอยู่แล้วครับมั่นคงหรือว่าคนก็อยู่นานเนี่ยมันก็เหมือนกันไม่ได้ดูยากอะไรอย่างนั้นครับ ก็ฝากไว้ครับ อันนี้เป็น opinion นะครับ หรือว่าเป็นความเห็นนะ หวังว่าจะเรียนรู้จากเรื่องกลไกเรื่องขององค์กร แล้วก็แม้กระทั่งมืออาชีพที่เป็นเซลล์หรือว่านักขายตรงเนี่ย ผมว่าเอาไปฟังเนี่ยถ้าไม่อคตินะมันเอาไปปรับกับการสร้างเครือข่ายของคุณได้เยอะนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยโตขึ้นแบบมาก ๆเลยนะครับ จะสิบเท่าเปล่าไม่รู้อะแต่ผมบอกเลยว่าคุณต้องเปลี่ยน mindset แล้วก็เปลี่ยนวิธีที่ผมพูดมานิดหน่อยแก้เรื่องอคติคนเนี่ยการหาเครือข่ายที่ถูกต้องกว่า หรือว่าการลงทุนกับตัวเองเพื่อให้น่าเชื่อถือเนี่ยการสร้างความน่าเชื่อถือด้วยความจริงใจนะครับยั่งยืนที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับคอนเทนต์นี้ยาวแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ผมเนี่ยสามารถคุยได้เรื่อยๆเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ